ขอพูดในประเด็นของการนำญาติเข้ามาในรั้วในวังทำให้หลายๆคนแสดงความไม่พอใจออกมาในครั้งนี้ที่มีการเรียกร้องว่าสมควรที่จะปลดแม้กระทั่งอรอนงค์รวมทั้งหนูเพียรด้วยเพราะว่าเห็นได้ชัดถึงการเรียกรับผลประโยชน์การเข้ามาร่วมตบทรัพย์กับทางคุณหญิงกำมะลอจุฑาทิพย์วิลาส ในอดีตเคยเกิดขึ้นกับทางหม่อมศรีรัตน์มาแล้วในการล้างบางเพราะฉะนั้นในครั้งนี้ก็เป็นที่จับตามองว่ามันจะเกิดในกรณีเดียวกันหรือไม่ณ ปัจจุบันนี้กำลังมีความพยายามในการขุดประวัติของทางอรอนงค์และบุคคลที่เขานำมาเข้าร่วมในพิธีต่างๆเราเคยตั้งคำถามไว้แล้วว่าคนพวกนี้มีคุณประโยชน์อะไรต่อประเทศชาติเขาทำคุณงามความดีอะไรแม้กระทั่งในรายการของคุณหมาแก่ยังพูดเลยว่าการที่คุณจะได้ตำแหน่งท่านผู้หญิงหรือว่าคุณหญิงคุณจะต้องมีคุณงามความดีแต่เท่าที่เราสืบทราบยังไม่พบปรากฏคุณงามความดีของตระกูลนี้ซึ่งมีความน่าจะเป็นไปได้ในกรณีของการเต้าไต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นทำให้เขาได้ยศถึงพลตรีแล้วก็ขึ้นมาเป็นท่านผู้หญิงในอายุน้อยขนาดนี้สำหรับใครที่จะมาบอกว่าเขาเป็นเพียงแค่ผู้แทนพระองค์เขาไม่ได้เป็นตำแหน่งพิเศษเหมือนที่ใครพยายามที่จะยัดเยียดถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องหาคำตอบให้กับรูปภาพที่เรานำมาประกอบว่ามันสมเหตุสมผลหรือไม่มีผู้แทนพระองค์ที่ไหนเขาเอารูปไปขึ้นคู่กับพระราชา คำถามก็คือแล้วพระราชินีไปไหน แล้วมันธุระกงการอะไรของคุณที่คุณจะต้องเอารูปขึ้นไปเสนอกับพระเจ้าแผ่นดินถ้าคุณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในครอบครัวเขามีประเทศที่ไหนเขาทำกันเอาผู้แทนพระองค์ไปขึ้นรูปคู่กันกับพระราชาต้องตอบคำถามอันนี้ให้ได้ก่อนแล้วถึงจะมาแถว่าไม่ได้มีความเป็นพิเศษคำถามต่อมาคือผู้แทนพระองค์แบบใดทำไมจะต้องมีการสร้างพระพุทธปิยนาถวชิรพัฒน์หรือการทำปิยนาถบังกะโลแสนสุขหรือแม้กระทั่งการมีนายเวรเป็นของตัวเองมันเป็นที่น่าแปลกประหลาดอย่างยิ่งตอนนี้กำลังมีการขุดไปถึงญาติพี่น้องที่มีความข้องเกี่ยวแล้วมันจะมีอยู่กรณีหนึ่งที่มีการไปพาดพิงถึงลูกพี่ลูกน้องของเขาแล้วก็มีการออกมาแก้ต่างมีการออกมาบอกว่าไปล้ำเส้นครอบครัวเขาหรือเปล่าอันนี้เราไม่ได้หมายถึงตัวเราเราหมายถึงในเพจเพจหนึ่งที่เขามีการพูดคุยมีการวิวาทะกันแต่สิ่งที่เราอยากจะตั้งคำถามนั่นก็คือผู้หญิงคนนี้คือใครและผู้ชายคนหนุ่มนี้คือใครผู้ชายคนที่สูงอายุคนนี้คือใครทำไมถึงได้ไปปรากฏตัวในงานพิธีต่างๆจะบอกว่าไม่ได้ลากเข้ามาทั้งยวงเพื่อนๆเชื่อหรือไม่ว่าเขาไม่ได้มีผลประโยชน์ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย